กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางเทียบจุฑาขาวขำสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทยท่านประธานคะดิฉันขอนำความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมาหารือกับท่านประธานดังต่อไปนี้ค่ะดิฉันได้รับการร้องเรียนจาก นายก องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านก้องนายธีรพงษ์โมราเดชและก็นาย แก้วพรชัยโสภารักษ์สมาชิกอบตบ้านนาชมพูว่าขณะนี้นะคะน้ำ อุปโภคบริโภคในหมู่บ้านนี้ขาดมากนะคะจึงไม่มีน้ำกินน้ำใช้นะคะไม่สะดวกขอฝากท่านประธานไปผ่านไปยังกรมบาดาลกระทรวงทรัพยากรนะคะได้ช่วยเหลือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนด้วย เรื่องที่สองดิฉันได้รับการร้องเรียนจากท่านนายกธีรพงษ์ โมราเดชนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านก้องนะคะว่าถนนสายบ้านสมประสงค์ห้วยเวียงงามนะคะมีความสำคัญมากส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยเฉพาะ พิพิธภัณฑ์ ของหลวงตาอินหลวงตาอินถวายนะคะสร้างใน ในหมู่บ้านนี้นะคะซึ่งถนนเส้นนี้เป็นถนนแห่งการท่องเที่ยวนะคะเชิงธรรมชาติและก็ธรรมะ ก็คือถนนสายสมประสงค์บ้านห้วยเวียงงามเส้นที่สองก็ถนนสายบ้านคำเจริญโนนม่วงนะคะหน่วย และถนนสายบ้านนาชมพู โนนม่วงอันนี้อยู่ในความรับผิดชอบของกรมทางหลวงชนบทนะคะกระทรวงมหาดไทยนะคะและอีกเส้นหนึ่งนะคะท่านประธานเส้นของ ตำบลอบต นาแคอำเภอนายูงนะคะคือถนนทางหลวงแผ่นดินสายสองสามสี่แปดสายน้ำสมปากมั่งตั้งแต่กิโลห้าสิบเจ็ด ห้าถึงห้าสิบเก้าเป็นระยะทางสิบสองกิโลดิฉันได้รับความร้องเรียนจากนายกอบตสรันพงศ์และสาวิเศษและก็ท่านกำนันทองคำบอกว่าถนนเส้นนี้ชำรุดทรุดโทรมมาก จึงขอให้ กรมทางหลวงแผ่นดินนะคะช่วยได้มาแก้ไขปัญหาเส้นนี้ด้วยเส้นนี้เป็นถนนท่องเที่ยวทางธรรมชาติบ้านคีรีวงกตนะคะน้ำตก ขามป้อมและก็ ไปวัดป่าบ้านเพิ่มวัดป่าภูก้อนค่ะก็ขอฝากท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ